ใส่แหวนเพชรล้างจานทุกวันเป็นอะไรไหมนะครับผมบอกให้เลยมีทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนควรจะรู้และมีประโยชน์มากๆมี EP 1ที่ผมเคยพูดไว้ว่าเพชรเนี่ยมันชอบน้ำมันมากๆนะครับเพราะว่าถ้ามีคราบน้ำมันไปเกาะติดผิวเพชรมันจะเกาะติดกันอย่างไม่จากไปไหนถ้าคุณไม่เช็ดมันออกและในน้ำยาล้างจานมันมีสารเคมีประเภทหนึ่งที่มันสามารถสร้างคราบมันให้ไปติดหน้าเพชรได้นะครับคราบมันพวกเนี้ยตัวร้ายที่สุดไม่ได้เกาะหน้าเพชรนะแต่มันไปเกาะก้นเพชรนะครับซึ่งเป็นจุดที่คุณทำความสะอาดยากมากๆเลยสิ่งนี้มีผลต่อความวาวความวิ้งการเล่นแสงของเพชรนะครับต้องระวังกันให้ดีๆที่กล่าวมานะครับคือเรื่องข้อเสียแต่ผมบอกแล้วว่ามันมีข้อดีข้อดีเนี่ยจะทำให้คุณประหยัดและดูแลง่ายมากๆซันไลต์น้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าคุณใช้ให้เป็นมันสามารถเอามาทำความสะอาดเพชรได้แต่คุณต้องใช้น้ำยาระดับเจือจางผสมกับน้ำอุ่นและใช้แปรงสีฟันอ่อนๆในการขัดถูตามซอกตามซอยตามหน้าเพชรงานจิวเวลรี่เพชรของคุณจะวิ้งจะเงาจะวาวอยู่ตลอดเวลาและจะให้วิ้งกว่านี้นะครับต้องจบลงด้วยการใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับในการขัดทำความสะอาดโอ้โหจะกลับมาสวยเหมือนซื้อออกจากร้านใหม่ๆฉะนั้นนะครับก่อนล้างจานถอดแหวนออกก่อนจะดีกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดจบแล้วนะครับนาทีครึ่งทึ่งเรื่องเพชรสาระดีๆเรื่องเพชรจาก Chix Diamond ครับผม